วิธีติดตั้งมอเตอร์ส่ายแทนระบบเฟืองส่ายและวิธีปรับองศาการส่ายสำหรับพัดลมโคจรโตชิบารุ่นเก่าตามคำขอ สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง และครับพัดลมโคจรโตชิบาขนาด สิบหก นิ้วตัวนี้นะฮะ เราก็ได้ดัดแปลงจากระบบเฟืองส่ายเป็นมอเตอร์ส่าย และก็ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะก็พอดีมีพี่น้องท่านหนึ่งได้ขอมาบอกว่าให้ช่วยสาธิตวิธีประกอบมอเตอร์ส่ายลงฐานและก็วิธีต่อข้อต่อแกนมอเตอร์ส่ายกับแกนของข้อเหวี่ยงให้ดูกันใหม่นะฮะในคลิปนี้ผมก็เลยได้ถอดมอเตอร์ส่าย ของชุดเดิมเนี่ยแหละออกมานะฮะแล้วก็จะมาสาธิตให้พี่น้องได้ดูกันอีกครั้งนะฮะ ตรงนี้ตรง การต่อข้อต่อกับแกนมอเตอร์ส่ายเนี่ยผมยังไม่ได้ถอดออกมานะฮะหวังว่าคงจะไม่ยากนะฮะตรงนี้นะฮะมาดูกันชัดๆนะฮะ ตรงไอตัวข้อต่อที่ทำจากท่อทองแดงเนี่ยเราก็ ต่อเข้ากับแกนมอเตอร์ส่ายซึ่งมันมีรูอยู่นะโดยใช้ปริ้นตะกรุดนะฮะพี่น้องถามว่าปริ้นตะกรุดคืออะไรก็คือนี่แหละฮะปริ้นตะกรุดก็คือตัวที่ใช้กั้นใบพัดพัดลมนั่นแหละฮะตัวนั้นนะฮะ มาใช้กับมอเตอร์ส่ายได้ด้วยนะส่วนตรงแกนข้อเหวี่ยงเนี่ยเราต้องตัดแล้วกะระยะมาให้พอดีแล้วเจาะรูแล้วก็มาต่อกับข้อต่อด้วยปริ้นตะกรุดนะฮะ หรือไม่ก็ใช้ปริ้นทางแบบนี้ก็ได้นะฮะใช้ปริ้นตะกรุดมาเนื่องจากพื้นที่มันแคบมันอาจจะตอกยากนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตโดย ใช้ปริ้นทางให้ดูนะฮะจะเก็บปริ้นตะกรุดไว้นะฮะการการต่อด้วยปริ้นทางมันจะง่ายกว่านะฮะทีนี้ ตรงฐานของพัดลมเนี่ยฮะมันจะมีขอบขึ้นมาเห็นไหมครับเห็นเป็นขอบขอบเป็นสันๆขึ้นมาเราต้องตัดตัวนั้นลงไปแล้ววัดระยะ กับมอเตอร์ส่ายนะฮะตอนวัดระยะก็กะนะฮะให้มันใกล้เคียงก่อนนะฮะไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องเอาระยะเป๊ะๆนะฮะตรงนี้เราต้องใช้แผ่นเหล็กรองนะฮะรองเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ยึดมอเตอร์ส่ายให้แข็งแรงขึ้นเนี่ยฮะ เราต้องใช้แผ่นเหล็กรองอย่างนี้นะฮะอันดับแรกเราก็ใส่น็อตเข้าไปก่อนนะฮะ ไอ้ตรงระยะเนี่ยพี่น้องกะให้พอใกล้เคียงก่อนนะตอนแรกระยะไอ้ที่ แกนมอเตอร์ส่ายจะไปต่อกับข้อเหวี่ยงเนี่ยฮะให้มันใกล้เคียงไว้ก่อนพอเราใส่ ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้ที่ใช้เพิ่มความแข็งแรงให้มอเตอร์ส่ายใส่น็อตอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราจะตั้งระยะเราก็มาใช้แหวนนะฮะตัวแหวนแหวนน็อตเนี่ยนะฮะของเราเนี่ยนะฮะ มาวางรองเพื่อตั้งระยะขึ้นมาอีกทีซึ่งมันจะง่ายกว่านะฮะการที่เราจะไปตัดตรงนั้นให้พอดีเนี่ยมันกะยากเพราะฉะนั้นเรา กะระยะพอใกล้เคียงก่อนแล้วก็ใช้แหวนรองแบบนี้นะฮะ อันดับแรกใช้แหวนตัวหนายังไม่ได้ระยะพอดีเราก็ใช้แหวนตัวบางเพิ่มเข้าไปนะฮะซึ่งผมผมใช้ แหวนแค่สองรุ่นนี้มันก็ได้ระยะพอดีอยู่ก็เลย ติดตั้งมอเตอร์ส่ายได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้พี่น้องก็ไปลองเทียบไปลองวัดกันดูว่าระยะที่พอดีมันอย่างไรนะฮะก็คือระยะเมื่อเอา แกนของมอเตอร์ส่ายต่อกับแกนของข้อเหวี่ยงแล้วเนี่ยนะข้อเหวี่ยงจะต้องไม่ไปขูดกับฝาครอบของมอเตอร์พัดลมนะฮะด้านล่างนั่นเองนะคือต้องให้พ้นฝาครอบนั่นเองนะฮะกะระยะตรงนี้ไว้ให้ดีๆนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น อันดับแรกก็คือตอนตัดไอตัวสันตรงฐานนี่ลงไปเนี่ย เรากะ วัดแค่พอประมาณให้มันใกล้เคียงไว้ก่อนนะฮะก็คือตัดให้มันลงไปไปไปมากไว้ก่อนแล้วค่อยค่อยมาหนุนแหวนเอาตอนหลังนะฮะเพื่อตั้งระยะอีกทีนะฮะตอนนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งมอเตอร์ส่ายเข้าไปนะฮะ นี่แหละครับพอเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับแกนมันจะโผล่โผล่ไปในระยะที่ว่าพอเราต่อแกนของข้อเหวี่ยงต่อข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในระยะที่พอดีนะฮะเวลาพัดลมส่ายนะข้อเหวี่ยงอาจจะต้องไม่ไปขูดกับไอตัวฝาครอบมอเตอร์ของพัดลมนะฮะเห็นไหมครับทีนี้ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งคือการต่อระหว่างแกนของข้อเหวี่ยง เข้ากับข้อต่อนะฮะซึ่งข้อต่อเราต่อกับมอเตอร์ส่ายไว้ก่อนแล้วนะฮะตรงนี้เรามาใช้ปริ้นทางนะฮะเราจะใช้ปริ้นทางซึ่ง ถ้ามันยาวเกินไปเราก็ตัดออกนะฮะกะระยะให้พอดีนะไม่งั้นมันจะไปเกะกะนะเวลามันหมุนมันจะไปขวางอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ตัด เผื่อไว้ด้วยเวลาเราพับมาเพื่อล็อกเนี่ยมันจะได้ไม่ไปเกะกะ เห็นไหมครับใช้ใช้ปริ้นทางแบบนี้เวลาใส่มันใส่ง่ายเพราะว่ามัน ตัวไอตัวปริ้นถ่างเนี่ยมันจะเล็กกว่านะฮะมันจะลงไปในรูที่เราเจาะเนี่ยได้ง่ายกว่านะฮะถ้าเราใช้ แบบปริ้นตะกรุดเนี่ยเราจะ ลงไปหลวมๆอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเวลามันใส่มาปริ้นตะกรุดมันจะหลุดนะฮะนะฮะเห็นไหมครับอ่ะพอเจาะลงไปแล้วก็ถ่างนะฮะถ่างในตัวปริ้นนี้ออกมาเพื่อล็อกไว้นะฮะ ถ่างแล้วเราก็ จับม้วนไปรอบๆของแกนได้เลยนะฮะตรงปริ้นตรงนี้นะ เพื่อไม่ไม่ให้มันเกะกะนั่นเองนะฮะก็ม้วน ไปทั้งสองด้านนะฮะ ม้วนไปนะจับบิดม้วนใช้คีมนะฮะ ม้วนเพื่อให้มันรอบไปรอบๆแกนอย่างนี้นะฮะมันก็จะไม่เกะกะเห็นไหมครับนะลักษณะจะต้องอยู่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราก็มาประกอบฐานเข้าไปที่ตัวของพัดลมนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็จะใช้แบบปริ้นล็อกนะฮะหรือเรียกว่าแหวนตัว อี เนี่ยล็อกไว้นะฮะ ผมจะต้องหมุนเพื่อหามุมถนัดกันหน่อยนะฮะ ตรงนี้อาจจะหมุนไปหมุนมานะฮะอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะฮะหามุมถนัดนะฮะในการใส่ปริ้นตัวนี้นะเพราะมันเล็กมากแล้วก็มือก็ใหญ่ซะด้วยนะฮะ ล็อกปริ้นให้ลงไปในร่องนะฮะมันเอาละครับอ่ะได้แล้ว เอาละครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ มา ประกอบข้อเหวี่ยงเข้าไปในแกนหมุนของ ตัวพัดลมเนี่ยฮะตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเฟืองตัวตั้งนะฮะตอนแรกก็จะเป็นระบบเฟืองเป็นแกนของเฟืองตัวตั้งที่มาต่อกับข้อเหวี่ยงเนี่ยนะฮะเราเก็บไว้นะฮะเราถอดเฟืองออกบางตัวนะฮะในเฟืองส่ายเนี่ยฮะของพัดลมเนี่ยฮะก็พี่น้องก็ไปดูในคลิปคลิปก่อนนี้ได้เลยนะฮะวิธี วิธีดัดแปลงตรงเฟืองนะฮะตรงนี้ก็จะมาต่อข้อต่อให้พี่น้องได้ดูกันนะฮะอ่ะก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะฮะพี่น้องถามมาเกี่ยวกับเรื่องการตั้งองศาการส่ายนะฮะสำหรับพัดลมรุ่นนี้ก็ใช้วิธีอ่าตรงนี้ดึงนะฮะให้วงให้มุมมันกว้างแล้วก็ดึงออกมาสุดหรือแล้วแต่แล้วแต่พี่น้องนะฮะระยะตรงนี้มันสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะฮะมันจะมีสปริงและลูกปืนในการที่จะดึงแล้วก็มันจะ เวลาเราปล่อยมันก็ล็อกอยู่กับที่นั่นเองนะฮะอ่ะก็ตั้งตรงนี้นะฮะสำหรับพี่น้องที่ถามมานะครับ เอาละครับทีนี้ตรงนี้เมื่อกี้ตอนที่ เราถอดมาสาธิตใหม่เนี่ยเราก็ตัดสายไฟสายนิวตันของมอเตอร์ไซค์นี้ออกออกมานะฮะเราก็ต้องต่อเข้าไปนะฮะ เราตัดมาก็เพื่อเอามาสาธิตให้ดูใหม่นะฮะตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเข้าไปแล้วเราก็ต้องต่อสายนิวตันนี้นะฮะ เอาละครับเรียบร้อยส่วนวงจรอื่นๆนะฮะผมได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องวิธีการต่อวงจรก็ไปดูในคลิปคลิปเต็มนะคลิปที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้นะฮะก็ไปดูได้เลยนะฮะสำหรับพัดลมตัวนี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับการ ดัดแปลงจากระบบเฟืองส่ายมาใช้เป็นแบบมอเตอร์ส่ายนะฮะแต่เนื่องจากใน ตอนที่เราติดตั้งมอเตอร์ส่ายและก็การต่อข้อต่อต่างๆเนี่ย พี่น้องบอกว่าดูไม่ทันนะฮะก็ให้มาทำใหม่ให้ดูก็ก็เลยมาถอดเฉพาะช่วงที่ติดตั้งมอเตอร์ส่ายเข้ากับแกนของข้อเหวี่ยงตรงนี้เราก็มาทำให้ดูใหม่นะฮะตรงนี้ในคลิปนี้ก็ จะ เป็นช็อตสั้นๆนะฮะส่วน คลิปการดัดแปลงแบบเต็มๆก็ให้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งได้ทำไปแล้วสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาทดลองให้ดูกันนะฮะก่อน ก่อนที่จะไปติดตั้งเข้าไปในที่ของมันตามเดิมนะฮะตรงนี้เราจับสายลายของมอเตอร์ไซค์กับสายลายของพัดลมเนี่ยมาต่อเข้ากับตัวปลั๊กเต้าเสียบที่เราใช้ทดลองเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นนิวตันนะฮะ เวลาไปต่อจริงนะฮะลายของพัดลมก็คือต่อเข้าเส้นลายของพัดลมลายของมอเตอร์ไซค์ก็ต่อเข้ามอเตอร์ไซค์นะฮะตรงนี้เราก็ เป็นการทดลองนะฮะทดลอง ให้ดูนะฮะ นิวตันของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต่อร่วมอยู่ที่ capacitor นะฮะ เอาละครับเปิดสวิตช์ปลั๊กรางดูนะครับปึ้งเห็นไหมครับส่ายได้แล้วสังเกตที่ตัวฐานมันจะส่ายแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจับฐานยกขึ้นนะพัดลมมันก็จะส่ายเนี่ยเห็นไหมครับ พี่น้องอที่มีพัดลมรุ่นนี้ก็จะได้ไปดัดแปลงกันได้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่า นอกจากจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ถามมาแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ท่านอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ